อนิเมะภาคต่อ หนึ่งในคำไม่กี่คำที่ไม่ว่าจะได้ยินเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะได้ฟังกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มันก็ทำให้หัวใจผู้ชมอย่างเรานั้นเต้นรัวได้ตลอดเวลา และในวันนี้นะครับผมก็มี 10 อันดับอนิเมะภาคต่อประจำซีซั่นสปริงหรือซีซั่นหน้านี้ มาฝากให้ทุกท่านเนี่ยได้ปักหมุดรอชมกัน มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างและน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe และไปชมพร้อมๆกันเลย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยซนนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 10 อันดับอนิเมะน่าดูอีกเช่นเคย 10 อันดับอนิเมะในวันนี้นะครับก็คือ 10 อันดับอนิเมะภาคต่อประจำซีซั่นสปริง เอาล่ะมันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะขอเริ่มจากอันดับมากสุดไปยังน้อยสุดเช่นเคย อันดับที่ 10 ได้แก่โชคุเกคิโนโซมะโกโนซาระหรือว่าโซมะซีซั่น5นั่นเองนะครับ ผลิตโดยสตูดิโอ JC Staff นะครับต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในวันที่ 10 เมษายนปี 2020 นี้ เป็นภาคต่อของยอดนักปรุงโซมะที่ไม่ว่าจะภาคไหนต่อภาคไหนเนี่ย ก็มีเมนูใหม่ๆ มายั่วน้ำลายคนดูแบบเราได้อยู่เสมอสำหรับใครที่กำลังรอชมภาคต่ออยู่แล้วก็อีกไม่กี่อึดใจเนี่ยเราก็จะได้ดูกันอย่างแน่นอนปอลอถ้าเกิดว่าไม่มีการเลื่อนฉายจากวิกฤตหรือว่าเหตุการณ์ไวรัสตรงนี้ล่ะนะ
会長がかぐやさんのこと好きなんですか？
何をバカなこと。結婚。
かぐや様は告らせたい。
อันดับที่ 9 ได้แก่คาคุยะซามาวะโคคุระเซไตซีซั่น2หรือว่าคาคุยะซามะภาค 2 นั่นแหละนะครับ ผลิตโดยสตูดิโอ A1 Picture เรื่องราวของความรักนะครับที่ต่างฝ่ายต่างไม่สารภาพรักต่อกันสักที มาในซีซั่น2 นี้เนี่ยเราก็ต้องมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์ร่วมเอาใจช่วยให้พวกเขา กล้าที่จะแสดงออกในด้านความรักมากกว่าศักดิ์ศรีที่มันค้ำคอของพวกเขาอยู่ ก็มารอลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมๆกันในวันที่ 11 เมษายนปี 2020 นี้
会長とかぐやさん。
อันดับที่ 8 ได้แก่ No Guns Life Season 2 ผลิตโดยสตูดิโอ Madhouse ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในเดือนเมษายน ส่วนวันที่นั้นก็ยังไม่แน่ชัด หนึ่งในอนิเมะสุดแปลกและแหวกแนวนะครับที่มาในซีซั่น 4 ปี 2019 ที่กระแสในบ้านเรานั้นค่อนข้างที่จะเงียบงัน เรื่องราวภายในเมืองที่เต็มไปด้วยพวกดัดแปลงร่างกาย ที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จูซังอินุอิตัวเอกของเรื่องที่เป็นพวก Extend หรือว่าพวกที่ดัดแปลงร่างกายนั่นแหละ จากคนที่สูญเสียความทรงจำในอดีต สู่คนที่ทำงานรับจ้างแก้ไขปัญหาจากพวกเดียวกัน และภาค 2 นี้เนื้อเรื่องจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็รอติดตามชมกันได้ในเดือนเมษายนปี 2020 นี้
キリハさん。
อันดับที่ 7 ได้แก่ซึกุซึกุโมโมะผลิตโดยสตูดิโอ Zero G ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มฉายในวันที่ 5 เมษายนปี 2020 นี้ ภาคใหม่ของซึกุโมโมะเรื่องราวของนักเรียนหนุ่มคางามิคาซึยะ เด็กชายที่ได้พกโอบิซากุระ ซึ่งเป็นของตางหน้าของแม่ของเขาติดตัวเอาไว้อยู่เสมอ โดยเขาเนี่ยไม่เคยปล่อยให้ห่างจากมือ จนมาวันหนึ่งนะครับสาวงามในชุดกิโมโนนามว่าคิริฮะก็ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของเขาทำให้ชีวิตของคาซึยะต้องมาพบเจอกับเรื่องราวที่น่าดีใจ น่าละอาย และก็น่าสยดสยอง เรื่องราวความป่วนสุดฮาในภาคที่ 2 นี้จะเป็นเช่นไรต่อไป ก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ 5 เมษายนนี้ล่ะนะ
御身が規則で満たしたまえ。インクの匂い。古い紙の匂い。
อันดับที่ 6 ได้แก่ฮอนซุกิโนเงโกคุโจซีซั่น2 ผลิตโดยสตูดิโออาเจียโดต้นฉบับก็มีมาจาก light novel จะเริ่มฉายในวันที่ 5 เมษายนปี 2020 นี้ เรื่องราวของหนอนหนังสือผู้หนึ่งนะครับที่ถูกกองหนังสือทับตายในห้อง จากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปเกิดใหม่ในโลกที่หนังสือนั้นเป็นของสำหรับคนชั้นสูง แต่เธอเนี่ยก็ดันเกิดมาในตระกูลที่ยากจน และก็เป็นตระกูลที่ต่ำต้อย แต่ถึงกระนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ไม่ละทิ้งความพยายามที่จะเป็นบรรณารักษ์ เรื่องราวการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในโลกใหม่ของเธอจึงได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับภาค 2 นี้นะครับเรื่องราวจะไปในทิศทางไหนก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ 5 เมษายนนี้ล่ะนะอันดับที่ 5 ได้แก่ Kingdom Season 3 ก็เดินทางมาจนถึงภาค 3 กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในยุคของการต่อสู้ของจีนที่มีเด็กตกเป็นทาสกำพร้าสงคราม และเด็กเหล่านี้เนี่ยก็ถูกฝึกฝนอย่างจริงจังพร้อมกับทาสคนอื่นๆ และในวันหนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นนายพลที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกบังคับให้ต้องแยกออกจากกัน เมื่ออีกคนเนี่ยได้รับคัดเลือกให้ทำงานในพระราชวัง และเรื่องราวในซีซั่นที่ 3 นี้จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ 5 เมษายนนี้อันดับที่ 4 ได้แก่ Gundam Build Driver Rewrite Season 2 ผลิตโดยสตูดิโอ Sunrise Beyond ต้นฉบับก็เป็น original อนิเมะจะเริ่มฉายในวันที่ 9 เมษายนปี 2020 นี้ เรื่องราว 2 ปีหลังจากภาค Driver ฮิโรโตะหนุ่มที่ผจญภัยในโลก GBN เพื่อตามหาใครบางคนได้มารวมกลุ่มกับ Driver อีก 3 คนที่ชอบเล่นตามลำพัง เรื่องราวในภาคนี้จะเป็นเช่นไรต่อไปนะครับจะดำเนินเรื่องไปในทิศทางใดก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ 9 เมษายนปี 2020 นี้ อันดับที่ 3 ได้แก่ Re:Zero ซีซั่น2 ผลิตโดยสตูดิโอ White Fox น่าจะนะ ต้นฉบับก็มีมาจาก light novel กำหนดการในตอนแรกเนี่ยก็คือจะฉายในเดือนเมษายนนี้แหละนะ แต่ทว่าเนื่องด้วยไวรัสโควิดนะครับที่กำลังระบาดในช่วงนี้ทำให้ต้องเลื่อนการฉายออกไป แทนที่จะเป็นเดือนเมษายนก็ขยับไปเป็นกรกฎาคมเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายสำหรับเราแฟนๆที่เฝ้ารอแล้วก็เฝ้าคอยการกลับมาของเรมและก็เอมิเลียทำเอาเรากองอวยเนี่ยอกหักดังป๊อกกันเลยทีเดียว แต่ยังไงซะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา เอาเป็นว่าเราแฟนๆเนี่ยก็ต้องอดใจรอกันสักนิดสักหน่อยละนะ เราก็ได้แต่หวังว่าวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยจะจบลงโดยเร็ว
言わなければわからない。言ったとしても伝わらない。だから、その答えを口にするべきだ。その選択を、きっと悔やむと知っていても。
探しに行く。
อันดับที่ 2 ได้แก่ยาฮาริซีซั่น3 ผลิตโดยสตูดิโอฟิลต้นฉบับก็มีมาจาก light novel จำนวน 12 ตอน จะเริ่มฉายในวันที่ 9 เมษายนนี้ ภาคจบของซีรีส์โอเรกาอิรุหรือชื่อไทยกาแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด เรื่องราวบทสรุปของความรักและการเอาชนะใจตัวเองของฮาจิมังจะเป็นเช่นไรต่อไป อนิเมะจะจบตามนิยายหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์กันในซีซั่นหน้านี้ล่ะนะกับยาฮาริซีซั่น3
未来はい
キリト。
ソードアート・オンラインアリシゼーション・ウォー・オブ・アンダーワールド。
อันดับที่ 1 ได้แก่ Sword Art Online Alicization War of Underworld ภาคที่ 2 ผลิตโดยสตูดิโอ A1 Picture ต้นฉบับก็มีมาจาก light novel จำนวน 11 ตอนนะครับ จะเริ่มใช้ในวันที่ 25 เมษายนนี้ ครึ่งหลังนี้นะครับก็มีรวมทั้งหมดเป็น 23 ตอน เป็นครึ่งหลังของภาค 3 ภาคที่ 2 โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะดำเนินต่อหลังจากการเปิด war ในช่วงท้ายๆ โดยภาคสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าบักโตะหรือว่าเทพเน็ตหลุดของเราเนี่ยจะมีบทกับเขาไม่มากก็น้อยลั่นนะ และอันดับสุดท้ายอันดับพิเศษนะครับ เรียกง่ายๆว่าแถมนั่นเอง อันดับพิเศษในวันนี้ได้แก่เรื่อง Fruit Basket ซีซั่นที่ 2 ผลิตโดยสตูดิโอ TMS Entertainment ต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ จะเริ่มใช้ในวันที่ 6 เมษายนปี 2020 นี้ ภาครีเมคของ Fruit Basket นะครับที่มีทั้งหมด 63 ตอน เรื่องราวของสาวมัธยมปลายที่เสียแม่ไปนะครับจึงต้องมาอยู่ตามลำพังจนได้มาอยู่ในตระกูลโซมา แต่ก็ไม่ใช่ไอโซมาหัวแดงนั่นหรอกนะ และเธอเองเนี่ยก็ได้ทราบความลับของพวกเขา ที่มีความสามารถสื่อพลังของปีนักษัตริย์ เรื่องราวทั้งหมดจึงได้เริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้ โดยเรื่องนี้เองนะครับก็มีชื่อไทยอย่างเสน่ห์สาวข้าวปั้นนั่นเองนะสำหรับใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันได้ในวันที่ 6 เมษายนปี 2020 นี้ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ 10 อันดับอนิเมะภาคต่อที่กำลังจะมาในซีซั่น Spring นี้ ก็หวังว่าทั้งหมด 11 เรื่องเนี่ยจะไม่มีการ late ออกไปมากกว่านี้แล้วล่ะนะ และโดยวิกฤตไวรัสโคโรนาแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะ เอาละสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรนะครับหรือว่าผมตกหล่นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าความรู้สึกของท่านไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ติดตามก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบ๊ายบายจุ๊บๆ